ครับ
อาจารย์คะจากประเด็นที่เกิดขึ้นนะคะโดยเฉพาะการที่ปปชนั้นมีการจำหน่ายคดีของพรรคประชาธิปัตย์ออกจากสารบบโดยอ้างนะคะว่ารัฐธรรมนูญปี สองพันห้าสิบ นั้นถูกยกเลิกไปแล้วแต่กลับกันค่ะมีการฟื้นคดีของอดีตนายกสมชายวงศ์สวัสดิ์มาพิจารณาอีกครั้งทั้งๆที่อัยการนั้นมีคำสั่งไม่ฟ้องแล้วก็วุฒิสภาก็มีมติไม่ถอดถอนจากประเด็นดังกล่าวนะคะส่อให้เห็นถึงอะไรเกิดขึ้นคะ
คืออย่างนี้นะครับกรณีที่ถอนคำฟ้องของสสพรรคประชาธิปัตย์ ตามที่ที่โดยเหตุผลที่อ้างว่า รัฐธรรมนูญปีห้าสิบสิ้นผลไปแล้วเนี่ยนะครับผมผมมองอย่างนี้ครับจริงๆเราต้องไปเทียบกับกรณีของคุณยิ่งลักษณ์ด้วยซ้ำนะฮะกับคุณนิคมและคุณสมศักดิ์ทั้งสามกรณีเนี่ย คือในตอนนั้นเนี่ยทุกคนพยายามอ้างว่ารัฐธรรมนูญห้าสิบเนี่ยยังมีผลใช้บังคับในบางในบางบางส่วนใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ถ้าถ้าผมจำไม่ผิดแต่ว่าตอนนี้กลับมาบอกว่าถอนคดีเพราะว่า รัฐธรรมนูญห้าสิบเนี่ยไม่มี ผลบังคับใช้แล้วซึ่งซึ่งผมมองว่าตรงนี้มัน มันมันก็ดูค่อนข้างแปลกนะฮะว่าตกลงว่า กรณีแบบนี้เนี่ยเราเราเราจะเอาหลักไหนมาจับกันแน่นะครับว่าหรือว่าเราเราเราเอาตัวบุคคลเนี่ยเป็นเป็นที่ตั้งว่าเอ่อกับคนนี้กฎหมายยังใช้ได้กับคนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยกฎหมายต้องไม่ใช้กับคนกลุ่มนี้ไงฮะคือผมมองว่ามันมันมันแปลกนะครับคือตอนนี้เหมือนเราเราไม่ได้ยึดหลักอะไรแล้วไงฮะเราเราไม่มีหลักอะไรให้ยึดเลยเนี่ยครับ
อืมค่ะถือว่าเป็นหลักตามใจปปชได้ไหมคะอาจารย์เพราะว่าจากกรณีที่มีการอ้างนะคะรัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ เฉพาะของพรรคประชาธิปัตย์บอกว่าถูกยกเลิกไปแล้วแต่ว่าอย่างที่อาจารย์บอกกรณีของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั้นปปชกลับอ้างว่ามีอำนาจตามรัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ ค่ะ
คืออันนี้ก็ต้องก็ต้องก็ต้องตอบตรงๆนะครับว่าก็คงต้องเป็นอย่างอย่างที่ว่ามานะครับว่าเป็นไปตามปปชจริงๆว่าปปชจะตีความ แค่ไหนยังไงเพราะว่าตอนนี้ก็ยังมีคดีที่ที่กำลังที่น่าน่าจับตามองอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ การเตรียมถอดถอนสสที่ลงลงชื่อร่วมกันแก้ไขร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ตรงนี้อีกเนี่ยเราก็ต้องมาดูกันว่าแล้วจะเอาความผิดอะไรมามาจับถ้าไม่ใช่ความผิดเอ่อเกี่ยวกับตามรัฐธรรมนูญห้าสิบปีห้าสิบที่ถูกยกเลิกไปอีกไงฮะ ก็ต้องมาดูมาดูกันว่าเออปปชจะอ้างเหตุผลอะไรมาเพราะฉะนั้นผมผมผมเลยมองว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเป็นดุลพินิจล้วนๆเลยนะครับดุลดุลดุลพินิจของเอ่อปปชแท้ๆหรือว่าจะเลือกใช้กฎหมายกับใครไงฮะแต่ถามถ้าถามความเห็นทางทางหลักกฎหมายเนี่ยนะฮะคือเราทำเราทำอย่างนี้ไม่ได้ไงฮะคือกฎหมายมันต้องใช้กับคนอย่างอย่างเท่าเทียมกันไงฮะ คือเราไม่สามารถที่จะเอากฎหมายตัวเนี้ยสำหรับคนนี้เนี่ยกฎหมายเลิกใช้ไปแล้วไม่ใช้บังคับแต่กับอีกคนเนี่ยเราต้องเอาไปเอาไปเอาไปใช้กับเขาให้ได้ไงฮะคือคือมันไม่ใช่ไงฮะ
อืมค่ะอาจารย์คะถ้าอย่างนั้นแล้วเรามองว่าตอนนี้การทำหน้าที่ของปปชเหมือนมีสองมาตรฐานเกิดขึ้นถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะเกิดปัญหาอะไรเกิดขึ้นกับสังคมต่อไปคะ
คือจริงๆผมผมไม่ค่อยอยากใช้คำว่าสองมาตรฐานนะฮะคือถ้าเราเรียกกันพูดถ้าเราพูดกันตรงๆแบบไม่ต้องอ้อมอ้อมค้อนะฮะ
ค่ะ
ผมมองว่ามันกลายเป็นการทำงานที่ไม่มีมาตรฐานดีกว่า ถูกไหมฮะ คือมันคำว่าไม่มีมาตรฐานเนี่ยมันหมายถึงคือทำตามใจตัวเองไปเลยอ่ะไม่ได้มีไม่ได้มีหลักการอะไรมาเลยไงฮะแต่ถามว่าสิ่งที่จะตามมาในสังคมมันตามมาแน่นอนอยู่แล้วไงฮะว่า ในอนาคตนะฮะสมมตินะฮะในอนาคตเนี่ยนะฮะมีรัฐบาลพลเรือนขึ้นมามาจากการเลือกตั้งอย่างนี้เนี่ยถามว่าถ้าเอามาตรฐานปปชมาใช้เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นมันก็จะเกิดกรณีที่ใช้อำนาจได้ตามอำเภอใจไงครับเราไม่มีหลักอะไรให้ยึดให้ยึดถืออะไรไงฮะซึ่งตรงนี้ผมผมคิดว่าใครที่เป็นนักกฎหมายที่ที่ที่ยังยึดมั่นในหลักการทางกฎหมายอยู่เนี่ยนะครับไม่น่าจะยอมรับการใช้อำนาจของปปชตรงนี้นะฮะเพราะว่า มันเป็นรูปแบบของการที่ทำลายหลักระบบกฎหมายไปทั้งระบบเลยนะครับว่า เอ่ออยากใช้อำนาจตามอำเภอใจซึ่งโดยหลักกฎหมายสมัยใหม่เนี่ยเขามีหลักนิติรัฐขึ้นมาเพื่อป้องกันผู้ปกครองใช้อำนาจตามอำเภอใจ แต่กลับกลายเป็นว่าผู้ที่ใช้ผู้ที่มีหน้าที่ในการควบคุมการใช้อำนาจรัฐเนี่ยกลับใช้อำนาจตรงนี้ตามอำเภอใจเสียเองซึ่งผมมองว่ามัน มันตลกอะฮะ
อืมค่ะอาจารย์คะถ้าอย่างนั้นแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นกับสังคมณขณะนี้อาจารย์มองว่าไม่มีมาตรฐานแล้วก็เป็นการใช้อำนาจตามอำเภอใจโดยไม่การโดยไม่มีการยึดนะคะเป็นข้อกฎหมายที่เกิดขึ้นถ้ากรณีที่เกิดขึ้นแบบนี้แล้วหน้าที่นะคะโดยเฉพาะของคสช.เองเนี่ยไหนๆเป็นผู้ที่มีอำนาจเต็มนะคะณขณะนี้ควรที่จะมีการเรียกปปช.เข้าไปพูดคุยหรือว่ามีการชี้แจงในการทำหน้าที่ไหมคะ
คือ คือผมมองอย่างนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยคสช.ก็มีก็มีเขาเรียกว่าอะไรก็มีอำนาจละกันครับที่จะเรียก เอ่อปปช.เข้าไปคุยแต่ถามว่า ปัญหาก็คืออย่างอย่างที่เราทราบกันดีในข้อเท็จจริงนะครับว่า เอ่อปปชเอ่อคสช.เนี่ยก็รับเผือกร้อนมาเต็มๆเพราะว่าถ้าถ้าถ้าเลือกไปทิศทางใดทิศทางหนึ่งเนี่ย มันก็จะต้องกระทบกับมวลชนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งใช่ไหมถ้าเกิดเลือกที่จะไม่ลงยิ่งลักษณ์เอ่อคุณคุณเอ่อฝั่งเพื่อไทยหรือคุณยิ่งลักษณ์เองก็ตามเนี่ยแน่นอนว่าก็จะต้องไปกระทบต่อมวลชนกปปสถ้าพูดกันให้ถึงที่สุดก็คือเป็นมวลชนที่สนับสนุนระระบอบของคสชอยู่ในปัจจุบันถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่ทางกลับกันถ้าเกิดเลือกลงยิ่งลักษณ์เอ่อลงโทษทางฝั่งเพื่อไทยเองเนี่ยนะครับก็จะไปกระทบกับมวลชนที่สนับสนุนเอ่อคุณยิ่งลักษณ์กับเพื่อไทย ซึ่งก็คือหรือหรือนปชหรือกลุ่มคนเสื้อแดงอย่างนี้เนี่ยถ้าพูดกันตรงๆคือผมว่าคสชน่าจะสร้างประโยชน์ได้ว่าจะเลือกที่จะกระทบกับใครมากกว่าไงฮะ
อืม
ถูกไหมเพราะฉะนั้นคสชไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมาเปลืองตัวเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ปล่อยให้ปปช เล่นไปให้เต็มที่ไงฮะแสดงแสดงบทบาทให้เต็มที่เพราะว่าเราก็รู้กันอยู่แล้วว่า ในกรรมการปปชเลยเนี่ยแทบจะทุกครั้งเลยไม่มีการเสียงแตกเลยนะฮะในการลงมติใช่ไหมฮะทุกคนก็คือจะลงความเห็นไปในทิศทางเดียวกันหมด
ค่ะ
นะฮะ
อาจารย์คะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวมันจะไม่เกิดความปรองดองเกิดขึ้นนะสิคะมันจะมีความแตกแยกถ้าเกิดการทำหน้าที่ของปปชยังคงเป็นแบบนี้ต่อไป
คือคือเราหวังเราหวังความปรองดองภายใต้รัฐบาลเผด็จการทหารไม่ได้หรอกครับเพราะว่า คือในเมื่อมันมีคนกลุ่มหนึ่งเนี่ย สนับสนุนระบอบของคสชในปัจจุบันเนี่ยเราเราเราเลิกหวังกับสิ่งที่เรียกว่าปรองดองมาได้เลยถ้าตราบใดที่คนกลุ่มนั้นเนี่ยยังเลือกที่จะยึดมั่นในระบอบทหารอยู่ฮะแทนการที่จะปรองดองเนี่ยผมว่ามันต้องเริ่มจากระบบกฎหมายก่อนว่ามีอะไรเนี่ยเราก็ต้องตัดสินเป็นให้เป็นไปตามหลักของกฎหมายถูกไหมครับไม่ใช่ว่าเอาตามหลักของเผด็จการเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เอ่อเมื่อไปอยู่ในระบอบเผด็จการหรือระบอบคสชเงี้ยมันต้องมีคนหนึ่งที่เสียประโยชน์เสียประโยชน์หรือว่าเสียเปรียบครับรู้สึกถูกเอาเปรียบถูกรังแกอย่างนี้เนี่ยอยู่ตลอดเวลา
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นความปรองดองมันเกิดขึ้นไม่ได้จากจากปลายกระบอกปืนอยู่แล้วไงฮะ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะถ้าอย่างนั้นแล้วนะคะอย่างกรณีของปปชที่มีการหยิบยกบางคดีนะคะขึ้นมารื้อฟื้นอย่างปีห้าหนึ่งนะคะเรื่องของการสลายการชุมนุมของกลุ่มพันธมิตรหรือว่าแม้แต่นะคะการสลายการชุมนุมปีห้าสามที่สมัยนั้นนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนั้นเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยปปชก็มีการอ้างนะคะบอกว่าข้อเท็จจริงนั้นยังไม่สมบูรณ์ยังไม่สามารถที่จะมีการพิจารณาคดีความที่เกิดขึ้นในปีห้าสามได้ทั้งๆที่มีผู้เสียชีวิตนั้นเก้าสิบเก้าศพนะคะแล้วก็บาดเจ็บกว่า สองพัน ยิ่งทำให้เป็นการเปรียบเทียบมาตรฐานที่เกิดขึ้นอาจารย์คิดอย่างไรคะ
คือตรงนี้เราต้องยอมรับนะฮะว่าว่าปปชเนี่ยทำมีธงอยู่แล้วไงฮะเราพูดกันตรงๆถ้าเราไทม์ไลน์
ค่ะ
เราไทม์ไลน์หรือช่วงเวลามาจับเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยปปชเนี่ยควรที่จะเริ่มจากคดีสลายการชุมนุมปีห้าหนึ่งก่อนถูกไหมฮะแล้วไปปีห้าสอง
ค่ะ
ห้าสามแล้วถึงจะมาจบที่จำนำข้าวซึ่งเป็นข้อเท็จจริงล่าสุดใช่ไหมฮะ
เป็นไทม์ไลน์ค่ะ
คือตามหลักมันมันควรจะเป็นแบบนี้นะฮะ
ค่ะ
แต่กลายเป็นว่าคดีที่เกิดล่าสุดเนี่ยรีบตัดสินตัดตอนกันไปก่อนเลย ใช่ไหมฮะแล้วก็ไปเลือกเอาปีห้าหนึ่งอย่างนี้เนี่ยคือคือเราตอบไม่ได้ไงฮะว่า เอ่อปปชเนี่ยให้ priority กับ คดีไหนมากกว่ากันเนี่ยครับ ถ้าเรามองกันจริงๆเนี่ยมันควรจะเป็นไล่ตามไทม์ไลน์ก็คือห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสามจนถึงจำนำข้าวไงฮะไม่ใช่ว่าเลือกหยิบตามอยากทำอันไหนก็หยิบหยิบขึ้นมาทำไงฮะซึ่งไม่ใช่แล้ว
อืม
ประกอบกับที่คุณอภิสิทธิ์ให้สัมภาษณ์ในในสื่อในหน้าตามหน้าหนังสือพิมพ์เนี่ยนะฮะวันนี้บอกว่า ของปีห้าสามกับปีห้าหนึ่งเนี่ยต่างกันเพราะปีห้าหนึ่งเนี่ยประชาชนมามือเปล่า ไม่มีอาวุธใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แต่แล้วก็ เป็นการจัดการที่ไม่มีแบบแผนไม่มีมาตรฐานอะไรก็ว่ากันไปนี่คือคำพูดของคุณอภิสิทธิ์นะฮะ แต่กับปีห้าสามของคุณอภิสิทธิ์เองเนี่ยประชาชนมีอาวุธแล้วก็เราทำแบบมีมาตรฐานซึ่งซึ่งผมก็ต้องตอบคุณอภิสิทธิ์ไปตรงๆว่า มันไม่ใช่คือคุณอภิสิทธิ์ใช้กำลังทหารในตอนนั้นเนี่ยถามว่าใครมีมาตรฐานกว่ากันคือในสากลโลกนะครับเขาไม่มีใครประเทศไหนนะฮะเขาใช้กำลังทหารเนี่ยในการควบคุมฝูงชนหรอกฮะ
อืมค่ะ อืม
นี่อันนี้ก็คือเราเราสามารถโต้แย้งได้อีกอย่างคือถ้าปปชบอกว่าหลักฐานยังไม่เพียงพอผมผมมองว่ามันมันก็เป็นแค่คำพูดเพราะว่าเราจะเห็นว่ามันมีการทำสรุปรายงานไม่ว่าจะของคณะกรรมการปฏิรูปหลายๆชุดที่ตั้งในหลังการ หลังเหตุการณ์ปีห้าสามเนี่ยทุกคนก็ได้ข้อสรุปตรงกันนะครับว่ากระสุนมาจากทิศทางไหนแม้กระทั่งศาลก็ชี้ให้เห็นแล้วว่ากระสุนที่ทำให้ผู้เสียชีวิตบางส่วนเนี่ยเสียชีวิตมันมาจากฝั่งไหนถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่ากลับบอกว่าข้อเท็จจริงยังไม่ชัดเจนหรือไม่กระจ่างเนี่ยผมก็ไม่ทราบว่า
อืม ยังไม่สมบูรณ์ใช่ค่ะ อืม
ไม่ทราบว่าเอ่อจะให้กระจ่างขนาดไหนไงฮะ
ค่ะอาจารย์คะถ้าอย่างนั้นแล้วเรามองกันลึกๆลงไปอีกสักนิดนะคะจริงๆแล้วปปชนั้นควรที่จะมีการปฏิรูปหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงอำนาจหน้าที่ในการทำงานไหมคะ
คือผมมองอย่างนี้ฮะว่าถ้าพูดกันถึงปปชเนี่ยผมว่าเราควรที่จะกระบวนการสรรหาคณะกรรมการปปชเนี่ยควรจะต้องอาจจะต้องเปลี่ยน
อืม
สักนิดหนึ่งไงฮะ
ไปตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเราต้องเปลี่ยนตั้งแต่จุดเริ่มต้นถ้าเราสังเกตนะฮะปปชชุดนี้เนี่ย เอ่อจะเป็นชุดที่คาบเกี่ยวกันถ้าถ้าผมจำช่วงเวลาไม่ผิดนะฮะจะมาจากในสมัยคุณอภิสิทธิ์เป็นนายกถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่ามันเป็นเหมือนมรดกของรัฐบาลเก่ามาที่เป็นขั้วตรงข้ามกันมาเพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์ง่ายมากครับก็คือมาเช็คบิลกับรัฐบาลใหม่ฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นผมมองว่ามันควรที่จะมีการถ่วงดุลกันมากกว่านี้ไงฮะไม่ใช่ว่า คำวินิจฉัยของปปชออกมาแล้วทุกแทบจะทุกอันเป็นเอกฉันท์หมดไงฮะคณะกรรมการทุกคนเห็นไปในทิศทางเดียวกันหมดมันมัน ผมว่ามันมันเป็นไปไม่ได้ในการลงมติอะครับยกเว้นยกเว้นคุณจะแบบเชื่ออย่างเดียวกันไปหมดเลยไงฮะซึ่งซึ่งตามหลักแล้วมันเป็นไปไม่ได้อะฮะที่ที่คุณจะเห็นเห็นด้วยกันเหมือนกันร้อยเปอร์เซ็นต์ในทุกเรื่องอะครับ
ค่ะอาจารย์คะถ้าอย่างนั้นแล้วสุดท้ายนะคะสิ่งที่อาจารย์บอกว่าจริงๆแล้วการปรองดองนั้นน่าจะเกิดขึ้นได้ยากด้วยสถานการณ์ที่เกิดขึ้นณขณะนี้อยากจะฝากอะไรถึงการทำหน้าที่ของปปช.ต่อจากนี้ไปไหมคะ
คือจริงๆก็จะบอกปปชนะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือการการการเป็นผู้ใช้อำนาจตามกฎหมายเนี่ยมันมันไม่ได้ผูกยึดติดกับอำเภอใจหรือว่าความต้องการของส่วนส่วนตัวฮะ
ค่ะ
คือเราเป็นคนใช้อำนาจสาธารณะแล้วเนี่ยมันก็ควรจะต้องยึดถือหลักกฎหมายอย่างเคร่งครัดถึงแม้ว่าตอนนี้จะไม่มีรัฐธรรมนูญให้ยึดถือนะฮะแต่ว่าอย่างน้อยก็ควรจะต้องมี ยึดหลักนิติรัฐหรือว่านิติธรรมหรือว่ายึดหลัก รัฐธรรมนูญนิยมอะไรก็ว่ากันไป ใช่ไหมฮะคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนอย่ามีการเลือกปฏิบัติแต่ว่าผลงานที่ออกมาตอนนี้เนี่ยมัน มันมันสวนทางกับสิ่งที่พูดมาตลอดไงฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมว่าปปชต้องคิดให้มากนะฮะว่าการทำหน้าที่ของตัวเองเนี่ยมันเป็นการสร้างความขัดแย้งหรือว่าเป็นการรักษา
อืมใช่ค่ะ
กฎหมายกันแน่ไงครับ
อืมใช่ค่ะคือจริงๆแล้วสุดท้ายปปช.ต้องกลับไปย้อนดูการทำหน้าที่ของตัวเองนะคะว่าปัจจุบันนี้สร้างความปรองดองหรือว่าความขัดแย้งเกิดขึ้นกับสังคมไทยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ยอดพลเทพสิทธาเป็นอย่างมากนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราขอบพระคุณนะคะอาจารย์
ครับ ครับครับขอบคุณครับ